ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
โอเคค่ะ เริ่มข้อแรกค่ะ ข้อแรกถามว่าองค์ประกอบที่มีปรากฏอยู่ในศาสนาสำคัญในปัจจุบันคือข้อใด ข้อหนึ่งศาสดาและนักบวช ข้อสองรูปเคารพและศาสนสถาน ข้อสามนักบวชและศาสนพิธี ข้อสี่ศาสนพิธีและหลักคำสอน โจทย์ข้อนี้เนี่ยอยากจะถามน้องเกี่ยวกับองค์ประกอบที่ศาสนาในปัจจุบันทุกศาสนามีเหมือนกันหมด ซึ่งองค์ประกอบของศาสนาที่ ประกอบเป็นศาสนาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าข้อโอเคเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูนะ ก็มีห้าข้อใช่ปะ ข้อหนึ่งเนี่ยคือศาสดาโอเคทุกศาสนาต้องมีศาสดาเป็นผู้กำเนิดชัวร์ ข้อสองคือหลักคำสอน อ่ะฮะข้อสามคือศาสนพิธี มีพอซะแล้วเปลี่ยนหน้า ข้อสี่ ก็คือสาวก นักบวชก็คือถือเป็นสาวกด้วยเหมือนกัน เนาะ ข้อห้าคือศาสนสถาน ทั้งห้าข้อเนี่ยที่อันนี้ใช่ป่ะศาสนสถานนักบวชสาวกหรือว่าศาสนพิธีหลักคำสอนศาสดาเนี่ย บางศาสนามันก็ มีไม่ครบห้าอย่างเงี้ยก็เป็นศาสนาได้เหมือนกัน โอเค เนี่ยจำมาห้าข้อแล้วใช่ป่ะแล้วก็มาตัดช้อยกันอย่างข้อแรกศาสดาและนักบวชอันนี้ศาสนาพราหมณ์เนี่ยพราหมณ์ฮินดูมันไม่มีศาสดาเพราะว่ามันวิวัฒนาการมาจากลัทธิบูชาธรรมชาติ ก็ ข้อแรกใช่ไหมก็ศาสดาและนักบวชก็ศาสดาก็ไม่มีละ อย่างข้อสองรูปเคารพและศาสนสถาน ศาสนาอิสลามเนี่ยไม่มีรูปเคารพอย่างน้องไปมัสยิดเนี่ยน้องจะไม่เห็นว่ามันมีรูปปั้นเลยเลยไม่มีรูปปั้นเลยมีแต่ภาพฝาผนังที่เป็นลายๆเขียวๆเหลืองๆอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็แสดงว่าศาสนาอิสลามไม่มีรูปเคารพละ ข้อสามนักบวชและศาสนาพิธี อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งของศาสนาอิสลามก็คือไม่มีนักบวช จะเห็นว่าทุกคนก็เป็นสาวกเหมือนกันหมดไม่มีเป็นนักบวชเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อที่เหลือเนี่ยก็คือศาสนาพิธีและหลักคำสอนซึ่งทุกศาสนาเนี่ยจะมีเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือในปัจจุบันเนี้ยก็จะมีเหมือนกันหมด โอเคค่ะ กดดิ โอเคค่ะเริ่มข้อสองนะคะข้อสองถามว่าพระพุทธศาสนาศาสนาคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูมีคำสอนในเรื่องเดียวกันยกเว้นข้อใด ข้อหนึ่งหลักคำสอนในเรื่องพระเจ้าข้อสองหลักคำสอนเรื่องการเสียสละข้อสามหลักจริยธรรมและศีลธรรมข้อสี่หลักคำสอนเรื่องนรกและสวรรค์ อย่างข้อนี้เนี่ยเขาต้องการจะถามน้องเกี่ยวกับว่าสี่ศาสนาเนี้ยมันจะต้องมีคำสอนที่เหมือนกันใช่ปะแล้วก็มีคำสอนที่ต่างกันข้อนี้ต้องการคำสอนที่ต่างกันว่ามันจะมีอยู่ศาสนาหนึ่งแหละ แบบไม่เหมือนกับศาสนาอื่นอะ โอเค อย่าง เรื่องมาดูข้อสองก่อนอย่างคำสอนเรื่องการเสียสละอย่างเงี้ยศาสนาพุทธของเราก็จะมีทานใช่ปะการทำทานนี่ของศาสนาพุทธหรือไม่ก็ของอิสลามก็คือบริจาคซะกาต ตัวเล็กไปเปล่าเอ่ยตัวเล็กไปเนาะอ่ะมามา ลงมาดูตรงนี้ก็ได้ ของพุทธ ก็มีการทำทานอ่ะ ของอิสลาม มีบริจาคซะกาตเขียนอย่างนี้นะคะ อ่ะ หรือว่าหลักเรื่องจริยธรรมและศีลธรรม อันนี้ก็คือทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีไงไม่ทำชั่วไม่อะไรเงี้ยมีจริยธรรม หรือว่าหลักคำสอนเรื่องนรกและสวรรค์อย่างเรื่องนรกและสวรรค์อย่างเงี้ยก็คือศาสนาพุทธเนี่ยคือใครทำดีก็จะได้ไปสวรรค์หรือว่าใครทำชั่วก็ตกนรกหรือว่าศาสนาคริสต์ก็คือใครทำดีก็จะไปพบพระเจ้าบนสวรรค์ อิสลามก็มีเรื่องรอวันพิพากษารอไฟชำระล้างอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักที่ ต่างกันเนี่ยก็คือหลักเรื่องพระเจ้าเพราะว่าศาสนาพุทธเราเนี่ยเป็นศาสนาอเทวานิยมอเทวานิยมเขียนอย่างนี้นะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาอเทวนิยม อะก็คือไม่ ใช่ปะ เทวะก็คือเทวดาพระเจ้าอะไรเงี้ย นิยมก็คือเออนิยมเคารพอะไรเงี้ย อ่ะแปลแบบง่ายๆคือไม่เคารพเทวดาเห็นปะก็คือไม่มีพระเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อนี้ก็คือตอบข้อหนึ่งหลักคำสอนเรื่องพระเจ้านะคะ โอเค ข้อนี้ก็ถามว่าพิธีที่ชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกกินขนมปังและดื่มไวน์ที่บาทหลวงส่งให้เรียกว่าพิธีอะไร ข้อหนึ่งศีลกำลัง ข้อสองศีลแก้บาป ข้อสามศีลล้างบาป ข้อสี่ศีลมหาสนิท ข้อนี้เขาจะ เขาอยากรู้ชื่อของพิธีอะน้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะมันก็มีชื่อมาให้แล้วใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะรู้ว่าไอพิธีเนี้ยมันชื่อว่าอะไรเนี่ย เราก็มาดูก่อนว่าแต่ละพิธีอะมันมี เขาเรียกว่ากระบวนการองค์ประกอบอะไรเงี้ยว่าพิธีแต่ละพิธีเป็นยังไงอย่างเงี้ย อย่างมาดูข้อแรกศีลกำลัง ศีลกำลังก็คือเจิมน้ำมันเป็นรูปไม้กางเขนที่หน้าผากสำหรับเด็กที่โตแล้วแบบเหมือนกับเหมือนเราทำบัตรประชาชนอะก่อนที่เรายังไม่ทำบัตรประชาชนก่อนอายุสิบห้าอะไรเงี้ย ก็คือเราอาจจะยังเป็นเด็กอยู่ พอทำบัตรประชาชนอายุสิบห้าถึงสิบแปดเนี่ยเราจะเป็นผู้เยาว์ พอพ้นสิบแปดแล้วเนี่ย เราก็จะเป็นผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือจากเด็กเป็นผู้เยาว์อะไรแบบนี้ศีลกำลังเจิมน้ำมันที่หน้าผาก อันนี้ ศีลกำลังมา เดี๋ยวเขียนให้ดูก็ได้ อึ๊บ ศีลกำลัง เจิมน้ำมันเป็นรูปไม้กางเขน จึ๊บชึบ ที่หน้าผาก อันนี้พระสังฆราชจะเป็นคนประกอบพิธีเป็นคนเจิม เจิมไม้กางเขนให้ พระสังฆราชในภาษาคาทอลิกอะเขาเรียกว่ามุขนายกมิสซัง เขียนอย่างนี้นะคะ มุขนายก มิสซัง อ่ะ อันนี้เขาจะเป็นคนประกอบพิธีให้ อันนี้จะมีเฉพาะคาทอลิก โปรเตสแตนต์ไม่มี มีเฉพาะคาทอลิกอย่างเดียว แอบ จำไว้นะคะ แล้วก็ ข้อสองมาดูต่อไป ข้อสองคือศีลแก้บาป ศีลแก้บาปคืออะไร ศีลแก้บาปก็คือในหนังอะที่น้องเห็นแบบ เดินไปสารภาพในห้อง เล็กๆอะเดินไปสารภาพความผิดกับบาทหลวงว่าเนี่ยคุณพ่อลูกทำผิดอะไรมาอะไรเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าศีลแก้บาป อันนี้โปรเตสแตนต์ก็ไม่มีเหมือนกัน มีแต่คาทอลิกอย่างเดียว คาทอลิกกับออร์โธดอกซ์ อืม มันเป็นสองนิกายที่มีเหมือนกัน ข้อสามคือศีลล้างบาป ศีลล้างบาปก็คือศีลที่ จะทำตอนที่แบบคนที่อยากเป็นชาวคริสต์อะไรเงี้ยต้องทำก่อนที่จะมาเป็นชาวคริสต์แบบเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ เออ รับ อะไรเหมือนของไทยนะ รับศีลเพื่อจะเป็นชาวพุทธอะไรเงี้ยนี่ของเขาก็คล้ายๆกันก็คือล้างบาป ก็คือก่อนที่จะเป็นชาวคริสต์ได้เนี่ยต้องล้างบาปที่ติดตัวมนุษย์ออกไปก่อน ก็เลยเรียกว่าศีลล้างบาป อันนี้ เด็กเกิดใหม่ที่แบบเกิดในครอบครัวของคริสต์อะไรเงี้ยเขาก็จะทำ อันนี้ก็คือวิธีการก็คือบาทหลวงเนี่ยจะใช้น้ำเทลงบนศีรษะสามครั้งก็ถือว่าโอเคได้ละ แต่ของออร์โธดอกซ์นี่รู้สึกว่าจะให้ไปยืนแช่ในในอ่างใหญ่ๆอ่ะแล้วก็คือให้ลงไปยืนทั้งตัวแล้วก็ราดน้ำมันลงไปเลย อันนี้ของออร์โธดอกซ์คล้ายๆกันนั่นแหละ อันนี้ศีล ศีลล้างบาปเนี่ยโปรเตสแตนต์เรียกว่าศีลบัพติศนา ตรงตัวมากน้อง